วันนี้ก็จะเป็น epic ล้วนเดอะซีรีส์กับทีม 3 summon อย่างน้ำตาลหิมะ ปุ้มปุ้ย แล้วก็ปุยฝ้าย พ่วงด้วย 2 ตัว heal ที่ล้าง buff นะครับ อย่างพาเฟ่และสมุนไพร สมบัติจะเป็นตำราสมบัติ แล้วก็หมอนปักของ summon กับนาฬิกานะครับ ท็อปปิ้งจะใส่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ จะใส่เป็น ลดความเสียหายล้วนทั้งหมดเลยนะครับ โดยออฟลองลดความเสียหายเยอะๆหน่อยก็จะเป็น 3 ตัวหน้า ที่เป็นตัว damage หลักนะครับ ส่วน 2 ตัว heal ก็ ออฟลองลดความเสียหายลดลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี นี่ก็จะมาตีไต่ rank arena ให้ดูกันต่อนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ Master 3 แล้ว กฎการตีนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือพยายามตีตัวที่ถ้วยใกล้เคียงกับเรา หรือสูงกว่าเท่านั้นนะครับ อย่างเราจะเป็นตีทีมนี้นะครับ
힘내볼게. <laughs> 제 빛은 꺼지지 않아요.
ก็เก็บแต้มไปนะครับสำหรับทีมมาร์แลนด์บาว ต่อไปก็จะทีมเป็น ถ้วย 2,383 อันนี้
승리의 길을 비출게요.
아끼던 옷인데.
เกือบแพ้นะครับ ดีที่เสมอได้สำหรับทีม เมตาที่เป็นนาโกโก้ แล้วก็ นางฟ้าเลกับราชีน้ำแข็งนะยังถือว่า damage ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ อันนี้ก็จะไม่เหลือตัวที่แต้มใกล้เคียงกันแล้วนะครับ refresh สักหนึ่งรอบ ต่อไปทีเป็นทีมไหนดีเนาะ อันนี้ก็น่าตีนะครับ แต่ว่าถ้าตัวกลางเป็น ราชีน้ำแข็งหรือว่านางฟ้าทะเลนี่ก็น่าจะแพ้นะครับ ไหนลองตีเป็นทีมกล้าหาจิ้งจอกดูนะครับ
길은 이쪽이에요.
우리가 이겼어!
ข้อดีอย่างหนึ่งของการใส่ท็อปปิ้งลดเสียหายล้วนมานะครับ ก็จะสามารถต้านทานกับทีมกล้าหาญจิ้งจอกได้บ้าง แต่ก็ไม่แนะนำให้ตีโดยตรงนะครับ โอเค ต่อไป อันนี้จะตีให้ทีมตีให้ดูเป็นทีมสุดท้ายนะครับ เป็นทีม มาร์แดนบราวน์
기분 좋게 해볼까요?
내 부탁이 많이 어렵나?
อันนี้ก็แพ้ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับทีมนี้นะครับ 3 summon 2 heal ล้าง buff ก็ถือว่าพอใช้ไต่ rank ระดับ arena มาระดับ master ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้ก็จะค่อนข้างโหดนะครับ โดยเฉพาะ meta ที่เป็น Dark โกโก้แล้วก็ปิดตัวกลางเอาไว้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นทีม Epic แบบไหนนะครับเราค่อยมาดูกันสำหรับวันนี้ขออัปเดตในส่วนของคะแนน ยุคทองการค้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ปัจจุบันของผมแต้มก็จะอยู่ที่ 2,178,238 แล้วนะครับ อยู่ในอันดับ 493 0.18% ในขณะที่ top 1% ในวันนี้นะครับ ในวันที่ 2 เพดานจะอยู่ที่ 1,281,232 แต้มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมPICzก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ